ว่าแล้วเอ็นตรงไหน
เขาเลยนะ
ตาเป็นปลาตายอย่างว่าแล้วเล่นในช่องเนี้ยพอมีเต่า
เป็นตาตาย
ว่านี่แหละตีเตยแค่ตรงเนี้ยตีกัน
เยอะ
อ่ะตีเตอ
นี่
เจ็บมาตีกันไหมตา
นี่ นี่กับเตยไม่เหมือนกัน
ไม่ว่าไม่
เออตีก็ตี
จ้า
ว่านะทำไมเขาไหวปะ
เลยก็เตยก็เตย
เออ
เนี่ยดึง
เออลองดูแล้วมันจะ
ไหว แม่
เหี้ย
ไปวิ่งกันตรงนู้นเลยดีกว่า เอาแบบกระโดดลุกลงไปเลยอ่ะ
เอาขึ้นมาเนี้ย
ไม่เอาไม่กล้าไหว
ได้ได้ได้
ดูก่อนอีตาวแรงดีจะตาย
ได้ก็เลยกระโปรงได้
โอ้โห
ได้
มันไหว
เอ๊ต้องยืนบนนี้เอ๊ต้องนี้ตามมายืน
มันไม่ได้อุ้มเขาไม่เอาเขากลัวมันแกล้งเขาวิ่งผ่านเขาไปไหนไม่รู้
มันเคยเหวี่ยงได้รอมันไม่แกล้งหรอกมันไม่แกล้งมันไม่แกล้ง
ไหวไม่เอาไม่ไหวเลย
ไม่แกล้งหรอก
ไม่เอา
สัญญาด้วยลูก
เราชอบแกล้ง
เออ
มันสัญญาด้วยลูกพุตุ๊ดแล้ว
มันบอกมันไม่แกล้ง
เชื่อมันไม่ได้
เอ๊ะ
เออ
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 ตามจริง
ไม่
มึงเชื่อกู
ไม่งั้นก็ดึงหูแรงดึง
ดึงหู
เออ
มันไม่แกล้งหรอกไม่แกล้ง
ไม่เอามันจะจีเขาเองไปมันอยู่ในกำมือเราเราก็ดึงหูมัน
มันไม่กล้าแกล้งหรอก
มันรู้มันไม่แกล้ง
ผมดึงก็เถอะ
จริงเหรอ
ไม่เอาไม่เล่นแล้วนะเดี๋ยวกูตบหน้าหันเลยอะ
เอาเลยเอาเลยอุ้มแบบเลย
ไม่เอากูไม่เล่น
แล้วอุ้มแบบให้ดูก่อนจะใส่เกง
ไม่เอาไม่ชอบ แต่มันนี่ป้าจี้เหมือนกันแหละ
นัดอุ้มได้อย่างเดียว
เออ
เออนั่นอุ้มได้อย่างเดียว
พวกอุ้มได้หมดเลย
อุ้มได้ไงวะตัวพอกันเลย
เออ ไม่ได้ยก เอ้ยไม่ได้อุ้มยก
อุ้มยกอะไรวะ
ไม่ได้ยกไม่ได้อุ้ม
อะไรอะไรเอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติก่อน
มันอุ้มขึ้นแบบนี้อุ้มยืนแบบนี้แล้วก็อุ้มยืนอ่ะ
เหรอ ไม่ได้ยกเหรอ
ไม่อ่ะ
แหม่มบอกว่าไม่ต้องยกเดี๋ยวแหม่มทำเอง
อีนี่คิดมากมาย
แหม่มขึ้นเอง
สนุก โอ๊ยไอ้พวกกูฟาดพื้นกูไม่จบปีสี่
นั่นหรอก
เขาอุ้มเขา
โอ้
อยากจบ
ขี้โกงว่าไปจะให้อุ้มอย่างนี้
เอ๊ะ แ
นี่มึงกระซิบนะใช่ไหม แม่อย่างนี้ก็ยกไอ้เตาลอยเหรอ
ลอย ลอยทำไมจะไม่ลอยก็คนละขาทำไมจะไม่ลอยวะแค่นี้
ว่ามันอะหงายท้อง
ลองยกดิ
ว่าไอ้เตาอะหงายท้อง
เออ แล้วก็จะจับหัวกูแล้วผมกูก็จะไม่ตกแบบนี้
โอ้โห
หัวกูจะบี้บี้
สวยแล้ว
นี่คือสวยแล้ว
นี่ขนาดสวยแล้วนะเนี่ย
เพื่อนรู้จัก
เนี่ย
อุ้ยดอกนุ่มมายังอ่ะยังรีบตั้งทำ powerpoint
เนี่ยว่างก็ทำเลยดิตาก็เอาโน้ตบุ๊กมา เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนอะ
เอายิงแม่แว่นแว่นแว่นเลย
แว่นต้องจะเรียกแว่น
เออ
อันนี้แหละตาวเข้าห้องไม่ถูก
เหี้ยเดินเข้าดง
รูปลงไม่ได้อะ
ของตามมันไม่ได้
เราโน้ตบุ๊กมีแบตไหม
มีแบตไหม
ไม่มีก็ชาร์จเอา เก็บต้นไม้อะ
ตูดมึงอ่ะ มาแล้วพวกเนี้ย
บ้าน
ไม่แต่แค่มึงซักสะบัดสะบัดแล้วก็เอามาหนีบสองข้าง